มาครับ วันนี้เฮาจะเอาโปรตีนดีมอนนี่นะ ตอนนี้มีอยู่สามรสนะครับผม ก็คือรสข้าวโพดนี่นะครับเนาะ แล้วก็มีรสกาแฟนี่นะ แล้วก็มีรสโกโก้ ตอนนี้มีในสต็อกสามรสนะครับผม 1,200 บาท ส่งฟรีทุกถุงนะครับผม สั่งถุงเดียวก็ส่งฟรีนะครับ แล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับผม 1,200 บาทนี่ใกล้จะหมด ผมไปเช็คสต็อกมาแล้วนะ ตอนนี้นะ มีกาแฟเหลือสองถุง ข้าวโพดเหลือสามถุง โกโก้เหลือหกถุง อ่ะ ใครอยากจะสั่งรสไหนสั่งได้ วันนี้ผมจะเอามาปั่นใส่แอปเปิลนี่นะครับ นะฮะ อ่ะ ใส่เข้าไปเลย โอ้ เดี๋ยวก่อนเนอะ แอปเปิลผมหั่นเรียบร้อยแล้ว คือกิ๋นแบบเดิมเบื่อๆ แล้วเนาะ นะครับ ใส่น้ำลงไป เออ เดี๋ยวก่อนเนอะ ฝาหายไปไหนนี่ <laughs> โอเค แล้วก็ผมจะใจ๊รสโกโก้ด้วยครับ ผมจะใส่ไปประมาณช้อนครึ่ง <coughs> แมลงบ่อยากกิ๋นข้าว กิ๋นแต่เอี้ยะ <coughs> มา ปั่นกันเลยครับ เรียบร้อย ใส่น้ำเย็นเนาะ แล้วก็บ่ใส่แก้วแล้วนะ ขี้คร้าน <coughs> ขี้คร้านล้างจะอย่างเงี้ย หยอกมันดูหมดเนี่ย <coughs> ยกซดยกโถเลย <coughs> หวานเหมาะ <laughs> ใจ๊แอปเปิลนะครับ สามลูกวันนี้นะ มันเหลือในตู้ <coughs> อ้าว ใผอยากสั่งโปรตีนนะครับผม นะฮะ รสโกโก้เนาะ รสข้าวโพด และรสกาแฟนะครับ สั่งได้ในเพจ ทักแชทเพจมา 1,200 บาท ส่งฟรีนะครับผม อ่ะ แม่แลงมาแล้ว บ่ต้องกิ๋นข้าว กิ๋นโปรตีนกับแอปเปิลนะครับ จะใดวันนี้ไปก่อนนะฮะ ใผอยากสั่งย้ำของกำนะฮะ แชทไปตี้เพจแซ่หลงอาหารเจนะครับผมนะ สำหรับในติ๊กต็อกก็กดในตะกร้า เดี๋ยวจะใส่ตะกร้าไว้ให้ แต่นะ เหมาะเจ้า พอดีใจ๊น้ำเย็น ใส่น้ำเย็นสดชื่นมากนะครับผม อ่ะ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะ ลืมฝากติดตามเพจแซ่หลงอาหารเจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากกดหัวใจในติ๊กต็อกนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องยูทูบด้วยนะ ช่องเดียว จื้อเดียวกั๋นหมดเลย แซ่หลงอาหารเจนะครับ ไปก่อนนะ สวัสดีกั๋นแหมรอบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ